เดินหน้าฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เยี่ยมเยียนและให้ความช่วยเหลือพี่น้องใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าพุทธหรือมุสลิมก็ตาม โครงการนี้ได้จัดวางเวลาและแนวทางในการทำงานอย่างไร ติดตามได้ในหน้าต่างกอท.สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นว่าการทำงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับในแต่ละส่วนงานนั้นได้ทำงานต่อเนื่องเป็นประจำนะครับในรอบปีที่ผ่านมา และส่วนงานหนึ่งที่น่าสนใจครับนั่นก็คือฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ครับซึ่งเราเคยนำเสนอกับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับถึงโครงการนะที่เราจะลงไปใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับถึงความก้าวหน้าของโครงการนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ท่านประธานฝ่ายอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับท่านประธานไพศาล พรหมยงค์ครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับอาจารย์สมานงามขนงและก็ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับผมสบายดีนะฮะอาจารย์ครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็
ครับ
ไม่ค่อยสบายอะไรอากาศเปลี่ยนแปลงแต่โอเคได้ฮะอัลฮัมดุลิลละห์
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ดูแลสุขภาพกันนะครับในช่วงนี้อาจารย์ให้ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พูดถึงความคืบหน้าสักหน่อยก่อนนะครับของโครงการนะฮะของฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ซึ่งเราได้เคยเสนอกับท่านผู้ชมไปแล้วนะฮะว่าณเวลานี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปถึงไหนและเรากำลังดำเนินการในขั้นตอนไหนอยู่ครับ
ครับก็ สิ่งที่อาจารย์สมานถามก็คงจะหมายถึงโครงการสายธารสานใจสู่ชายแดนใต้นะครับซึ่งได้เคยทำมาแล้วเมื่อปีที่แล้วครั้งหนึ่งไปสร้างบ้านแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านผู้ยากไร้แล้วก็ไปทำรายการมาออกตามเพจเพื่อรับบริจาคให้กับโดยตรงนะครับซึ่งก็ตั้งใจที่จะทำโครงการที่2อย่างรวดเร็วแต่เนื่องจากว่าจากการระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่3จังหวัดนะครับก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะล่าช้าลงไปนิดนึงแต่ว่าโครงการที่เราดำเนินการในส่วนกลางเนี่ยก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังจะเข้าสู่ในช่วงของการปฏิบัตินะครับหลังจากที่เราได้มีการบริจาคมีการนำเสนอโครงการไปที่ต่างๆนะครับก็ขอย้อนนิดหนึ่งโครงการของเราเราตั้งไว้3รายการนะครับโครงการแรกเลยก็คือการเยี่ยมบ้านนะครับผู้ยากไร้ตั้งไว้20รายใน4จังหวัดนะครับจังหวัดละ5รายก็คือไปเยี่ยมบ้านที่ยากจนลำบากนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือก็จะเอาเงินไปให้เขานะฮะบ้านละหลังละหมื่นแล้วก็เปิดบัญชีอันนี้โครงการที่1นะครับโครงการที่2ก็คือการสร้างบ้านตั้งไว้5หลังนะครับ5หลังก็จังหวัดละหลังนะครับจังหวัดละหลังก็มีสงขลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ยะลา นะครับแล้วก็ในนั้นก็จะมีบ้านของพี่น้องชาวไทยพุทธซึ่งก็มีรายการมาแล้ว1หลังเช่นเดียวกับการไปเยี่ยมบ้านก็จะมีพี่น้องชาวไทยพุทธนะครับในส่วนทุกส่วนของที่เราตั้งไว้ส่วนอีกโครงการก็คือการแจกทุนการศึกษาซึ่งตั้งไว้ 300-400 ทุนอันนี้อาจจะชะลอโครงการไปก่อนนะครับเพราะว่าให้2โครงการนี้2โครงการแรกเนี่ยสำเร็จ2โครงการแรกก็จะเริ่มนะฮะเริ่มก็เนี่ยประมาณกลางเดือนนี้ก็จะลงพื้นที่นะครับลงดำเนินการก็จะมีภาพกลับมาให้กับพี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับนี่คือความคืบหน้าของการทำงานครับ
ครับ ครับผมฮะอย่างที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงนะครับว่าเราจะไปเยี่ยมนะครับ20หลังอันนี้ไม่ได้หมายถึงเราไปสร้างบ้านให้เขาแต่ในส่วน5หลังเนี่ยเราได้สำรวจแล้วเราไปสร้างบ้านให้นะครับสำหรับผู้ที่เดือดร้อนนะครับใน4จังหวัดเนี่ยนะครับท่านอาจารย์ฮะณเวลานี้เองเนี่ยเราได้ลงไปในพื้นที่สำรวจและมีข้อมูลกลับมาหรือยังครับว่าเอ๊ะ1
ครับ
2 3 4 5 5หลังที่เราจะสร้างเนี่ยมันที่ไหนยังไงแบบไหนบ้างเราได้ข้อสรุปหรือยังหรือว่าใกล้แล้วฮะหรือว่ายังไง
คือเมื่อหลายเดือนก่อนผมได้ลงไปเองนะครับได้ลงไปอาจารย์สมานก็ ติดตามไปดูกันก็พอหลังจากนั้นก็ได้วางงานให้กับคณะทำงานซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ของสบต.ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหากันเมื่อปีก่อนเขาก็มีกลุ่มทำงานอยู่ประมาณ10 กว่าคนก็ทุกคนก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ส่งข้อมูลมาพอส่งข้อมูลมาผมก็ได้ให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นลูกศิษย์กันที่สบต.เนี่ยได้ทำกำหนดการไว้เรียบร้อยแล้วกำหนดการที่เราจะลงไปอยู่ในพื้นที่ประมาณ 6-7 วันเนี่ยจะแจ้งเลยวันที่อยู่ที่ไหนไปเยี่ยมที่ไหนเราจะทำไว้เรียบร้อยนะครับมีบ้านมีรายละเอียดนะครับข้อมูลต่างๆถึงความยากลำบากของเขาแล้วก็บ้านที่จะปลูกถูกสร้างเราก็ได้ส่งแบบแปลนผมเองได้ส่งแบบแปลนที่เราเคยทำเนี่ยส่งไปให้พื้นที่แล้วก็ทางนู้นก็หาผู้รับเหมาแต่ก่อนเราจะให้ในพื้นที่ทำกันเองก็จะล่าช้าบ้างอะไรบ้างนะตอนนี้ก็ส่งให้ผู้รับเหมานะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการ สรุปราคาประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นการลงไปเนี่ยสิ่งแรกก็คือ20หลังนี่เราไปเยี่ยมพร้อมกับให้เงินเปิดบัญชีส่วนไอ้5หลังที่จะสร้างเนี่ยก็เริ่มงานได้เลยนะไปถึงก็สรุปกับผู้รับเหมาแล้วก็อาจจะให้งวดแรกเขาไปเขาก็จะเริ่มงานได้ครับอันนี้ก็มาถึงเตรียมความพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับ
ครับผมนั่นหมายถึงว่าแต่ละหลังใน5หลังเนี่ยจะเป็นแบบแปลนเดียวเหมือนกันหมดผมเข้าใจถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้อง
ครับผมฮะณเวลานี้ถึงแม้ว่าโครงการเราเคยทำมาแล้วในปีที่ผ่านมาก็ตามและปีนี้กำลังจะเริ่มดำเนินการเนี่ย ปัญหาอุปสรรคที่เจอและเราต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะถึงวันจริงๆที่ลงไปตอนนี้ท่านมองเห็นอะไรไหมครับ
มีเรื่องเดียวครับมีเรื่องเดียวเนื่องจากก็คืองบประมาณเพราะว่าที่ผ่านมาโครงการแรกเราก็ทำไม่ได้เยอะเราปลูกบ้านแค่หลังเดียวนะฮะแล้วไปเยี่ยมบ้าน18หลัง ไอ้บ้านที่ไปเยี่ยมเนี่ยมันคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะฮะเพราะตัวเลขตรงนั้นอาจจะแต่บ้านซึ่งเราเคยสร้างแสนกว่าบาทเนี่ยวันนี้เราต้องใช้งบเป็นล้านเพราะมันหลายหลังนะครับแล้วพอมาประจวบเหมาะกับสถานการณ์เรื่องโควิดด้วยมาประจวบเหมาะกับพื้นที่นี่คงช่วยอะไรเราไม่ได้เลยเพราะเขาเจอปัญหาเรื่องอุทกภัยด้วยแต่ว่าถึงจะเป็นปัญหาใหญ่อย่างไรนะฮะเราก็ได้มีการเตรียมการนะครับว่าโอเคช็อต1ช็อต2ช็อต3เงินบริจาคไม่พอก็จะหาที่ไหนอะไรยังไงส่วนปัญหาอื่นๆก็คงไม่มีอะไรนะฮะเพราะประสานพื้นที่ทีมงานที่จะลงไปก็ได้เตรียมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผมเพราะฉะนั้นอย่างที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยนั่นหมายถึงว่าถ้าหากณเวลานี้นะครับ งบประมาณที่เราวางไว้ยังไม่ครบแต่ถ้าหากว่าถึงวันจริงๆเราก็สามารถที่จะมีกองทุนส่วนหนึ่งมาสนับสนุนแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการเนี่ยนะครับถ้าหากว่าอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนเราไม่ได้ปลายปิดใช่ไหมเรายังสามารถที่จะเปิดได้จนกว่าจะถึงวันที่เริ่มโครงการผมเข้าใจถูกไหมฮะ
มันเปิดกว้างกว่านั้นอีกครับอาจารย์สมาน คือจริงๆรับผิดชอบในส่วนของฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์เนี่ยเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเรามีบัญชีเฉพาะเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาสู่บัญชีนี้เนี่ยมันจะไปได้งานทางเดียวคืองานพวกนี้
อืมฮะ อืม
เกี่ยวกับงานอื่นเพราะฉะนั้นพอเราเริ่มโครงการเนี่ยการเริ่มโครงการตรงนี้เนี่ย เรื่องบ้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะจ่ายเงินทีเดียวเลยมันต้องใช้เวลาอีกเดือน2เดือนจนกว่าจะเสร็จใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันเราก็คุยกันถ้าเงินมันมากขึ้นหมายถึงถ้ามันเหลือจากการสร้างบ้านเราก็ยังมีโครงการรองรับโครงการแจกทุนการศึกษานะครับหรือว่าถ้าโครงการแจกทุนการศึกษาเราเกิดโฮนไว้เอาเราไม่ทำนะครับเงินที่มีอยู่มันก็สามารถไปสร้างในปีต่อๆไปได้ซึ่งทราบมาว่าสมาพันธ์14 จังหวัดเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันเดือนนี้เขาก็จะเชิญผมไปพูดเรื่องซะกาตเรื่องอะไรผมก็อาจจะไปเปิดประเด็นของการสร้างบ้านที่พื้นที่อันดามันกระบี่พังงาภูเก็ตตรังสตูลนะ 4-5 จังหวัดเนี่ยโครงการเดียวกันนะฮะแต่เปลี่ยนพื้นที่
ในเมื่อมาถึงเวลานี้ผมเชื่อว่าหลายคนที่ชมรายการนะครับก็อยากที่จะรับทราบนะครับในช่วงเวลานะฮะในเรื่องของการ สร้างบ้าน5หลังนะครับให้กับผู้เดือดร้อนที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยโดยโครงการเราจะเริ่มเนี่ยนะครับในช่วงก่อนรอมฎอนหรือว่าหลังรอมฎอนไปแล้วครับ
อาทิตย์หลังวันที่10เนี่ยนะครับจะไปทั้งเยี่ยมบ้านและจะไปสรุปการสร้างบ้านนะครับซึ่งชาลอตน่าจะสรุปได้เลยนะครับเพราะมีการเสนอราคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะเรียกผู้รับเหมามาพูดคุยนะครับแล้วถ้าเผื่อว่าผู้รับเหมามีความพร้อมเริ่มได้เลยฮะแล้วคิดว่าบ้าน หลังขนาดนี้เนี่ยฮะคิดว่าน่าจะแล้วเสร็จในช่วงก่อนรอมฎอนน่าจะช่วงรอมฎอนก่อนเนี่ยรอยับชาบานเนี่ยน่าจะปลูกเสร็จน่าจะทำให้พี่น้องของเราเนี่ยได้เข้าไปอยู่อาศัยในช่วงของเดือนรอมฎอนเพื่อประกอบอามัลอิบาดัตแก้ละศีลอดได้อย่างดีนะครับแต่ถ้ามันไม่เสร็จตามที่เราตั้งไว้มันก็อยู่ในประมาณนี้ฮะเพราะผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน3เดือนอันนี้ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้รับเหมาซึ่งยังไม่ได้สรุปกันนะฮะแต่ก็จะเริ่มเลยครับโครงการเริ่มเลย
ครับผมอัลฮัมดุลิลละฮะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมและผมนะฮะเราก็จะเห็นแนวทางการทำงานแล้วก็เวลานะครับเพราะว่าที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยพี่น้องประชาชนคนชมรายการถ้าหากว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะครับเราก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะฮะกับทางส่วนงานเราเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับในช่วงสุดท้ายนะฮะอยากให้ท่านฝากถึงความห่วงใยและความร่วมมือในการช่วยเหลือกันในสังคมในยุคนี้ครับท่าน
นะครับมีคนถามเยอะว่าทำไมต้องลงไปสู่พื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หมานผมเองก็เป็นคนเดินทางนะฮะแล้วก็ไปมาทุกๆพื้นที่นะครับแล้วก็เห็นเลยว่าความจำเป็นที่ต้องพื้นที่3จังหวัดก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ได้หมายความว่าที่อื่นไม่จนที่อื่นไม่ลำบากแต่ที่อื่นเนี่ยถึงจะลำบากยังไงโดยเฉพาะในส่วนกลางเราเนี่ยการหางานการจ้างงานยังพอมีคนถ้าไม่ขี้เกียจนะฮะก็ยังพอหารายได้ได้แต่เวลาเราไปพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันไม่มีการจ้างงานไม่มีงานให้ทำความลำบากที่ประสบกันมาอย่างยาวนาน10 กว่าปีหลังการปล้นกลืนแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะก็มาเจออุทกภัยบ่อยมากแล้วก็มาเจอปัญหาโควิดนะครับจึงเป็นความจำเป็นนะแต่ก็ไม่ได้หมายว่าพื้นที่อื่นไม่จำเป็นนะฮะอันนั้นก็ค่อยว่ากันไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือเป็นความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือเป็นระยะระยะผมไม่ได้ทำในนามของตัวเรานะผมเป็นตัวแทนของฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการกลางซึ่งมีท่านจุฬาราชมนตรีเป็นประธานนะครับทุกคนก็สนับสนุนโครงการต่างๆเหล่านี้
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับเราคงได้รับทราบนะครับความคืบหน้านะครับในการทำงานของฝ่ายซะกาตและสังคมสงเคราะห์และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนชมรายการท่านก็คือผู้หนึ่งนะฮะที่จะมีส่วนร่วมกับเราด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณไพศาล พรหมยงค์เป็นอย่างสูงที่ได้มาให้ข้อมูลกับทางรายการครับสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเวลาของเราหมดลงเพียงนี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ